สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะทางร้านวรันทรของเรานะคะ มีของขลังของมงคลทางด้านพุทธคุณดีๆ มาแนะนำค่ะ ในด้านของการเดินทางไปในที่ต่างๆ หรือในที่ทำงานโต๊ะทำงานของเรานะคะ หรือจะเป็นหิ้งบูชาโต๊ะหมู่บูชาที่บ้าน โดยความเชื่อความศรัทธาของเราเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นมงคลแก่การเดินทางทั้งตนและคณะ การทำงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเอ็นดู และช่วยปกป้องรักษาคุ้มกันภัย มีทั้งพระตั้งหน้ารถ พระตั้งโต๊ะทำงาน พระตั้งหิ้งบูชา โต๊ะหมู่บูชา ทางร้านวรันทรนะคะ มีเปิดให้ทุกท่านบูชาหลายรูปแบบเลยค่ะ โดยมีหลวงพ่อโสธรเนื้อหล่อและน้ำพีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตรค่ะ บูชาหลวงพ่อโสธรนะคะ เชื่อว่าเกิดความเป็นสิริมงคล เกิดความสำเร็จในหน้าที่ของตน แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ พระพุทธชินราช เนื้อหล่อและน้ำพีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตรนะคะ บูชาพระพุทธชินราชนะคะ เชื่อว่าเกิดความเป็นสิริมงคล เกิดความสำเร็จในหน้าที่ของตน และมีความแคล้วคลาดค่ะ หลวงพ่อโต ใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร เนื้อหล่อและน้ำพีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บูชาหลวงพ่อโตนะคะ มีความเชื่อว่าเกิดความเป็นสิริมงคล เกิดความสำเร็จในหน้าที่ของตน เกิดความสำเร็จใหญ่โต แล้วจะมีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะ พระไพรีพินาศ เนื้อหล่อและน้ำพีมวลสาร ใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร บูชาพระไพรีพินาศนะคะ มีความเชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง สิ่งใดคิดร้ายจะพ่ายแพ้ไปค่ะ หลวงปู่ทวด เนื้อหล่อและน้ำพีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร และ 6 เซนติเมตรค่ะ มีความเชื่อว่าจะเกิดนิรันดร์อันตรายแคล้วคลาด ให้เกิดความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง บูชาท่านแล้วนะคะ มีความเชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยดีค่ะ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองเหลืองใส่กรอบตั้งสูง 5.5 7 10 เซนติเมตรนะคะ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีความเชื่อว่าจะขับไล่ภูตผีไม่ให้เข้ามาใกล้ จะขับไล่เวทมนต์คุณไสยร้ายต่างๆนะคะ ขจัดออกไป จะบันดาลโชคลาภความร่ำรวยแก่ผู้บูชาค่ะ พญานาคเนื้อทองเหลืองใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร มีความเชื่อว่าบูชาพญานาคนะคะ จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขสบายกายสบายใจ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ค้าขายดีเกิดความโชคดีค่ะ เทพทันใจเนื้อหล่อทองเหลืองใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร บูชาเทพทันใจนะคะ มีความเชื่อว่าจะบันดาลโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จ พระยาพิชัยดาบหัก เนื้อทองเหลืองใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร บูชาพระยาพิชัยดาบหักนะคะ มีความเชื่อว่าจะขับไล่ศัตรูหมู่มารทั้งหลายค่ะ ภูตผีปีศาจมนต์ดำคุณไสยต่างๆ จะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ ชูชก เนื้อทองเหลืองใส่กรอบตั้งสูง 5.5 เซนติเมตร มีความเชื่อว่าบูชาชูชกนะคะ จะบันดาลโชคลาภความร่ำรวยค้าขายดีจะทำอะไรก็ดีค่ะ ได้รับการปลุกเสกโดยพระประหลัดชูชาติอภิวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพุทธสถานสันติวัน หรือวัดยักษ์ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หากท่านใดนะคะ สนใจบูชาพระตั้งหน้ารถ พระตั้งโต๊ะทำงาน พระตั้งบนหิ้งโต๊ะหมู่บูชา ของทางร้านวรันทรนะคะ สามารถเข้ามาชมรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ลิงก์ทางด้านล่าง ทางเราได้ใส่ไว้ใต้คลิปให้แล้วนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ID Line และทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือสนใจเยี่ยมชมบูชาวัตถุมงคลอื่นๆ ของทางร้านวรันทรนะคะ สามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าชมเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ